ผมมากับทุน 800.00 บาทนะครับผมมาเร็วเริ่มมาเร็วทุกคนได้มา 1,600 เท่าไหร่แล้ววะ 1,700 แล้วนะเนี่ยบวกเลขกันเนี่ย
คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับใบกระท่อม
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม เฮียจุ๊ นักปั่นนะฮะวันนี้ก็อยู่ในช่องของ ซอสพาเพลินโรม่านะครับผมวันนี้นะฮะผมมากับทุน 800.00 บาทนะครับผมกับการปรับ bet มีถึง 3 4 5 ไม้โดยประมาณนะครับผมยังไงเดี๋ยวเป็นกำลังใจไปให้ด้วยกันจนจบคลิปเลยนะครับผมเพราะวันนี้ผมอาจจะไม่ได้บอกสุดในต้นคลิปนะครับผมขออนุญาตปรับ bet ที่30 บาทนะฮะแล้วก็ auto 20 ครั้งนะครับไหลไปเรื่อยนะครับผมมีตัวเลขที่จะออกอยู่นะครับวันนี้ก็กะว่าจะ 100% เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็น มากกว่านั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ <laughs> ตามสไตล์ของเรานะครับผมสิงโตผิดตำแหน่งไปตั้งแต่ต้นคลิปที่ผมเพิ่งอัดเลยนะฮะเนี่ยอันนี้คือเล่นเร็วๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็มีเสียได้บ้างเสียบ้างเหมือนเดิมนะโอ้โห โอเคครับองุ่นเรียงด้านบนสวยงามแล้วก็แจกันไม่มาสิงโตผิดโอ้โหเสียดายวายไม่มาโอ้โหแถว1กับแถว5นะครับทุกคนไม่งั้นก็เรียงสวยแล้วนะฮะ แหมไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ยังอยู่เว็บของเว็บ UFA PBN 168เหมือนเดิมนะครับผมอ๋อก็ใครที่สนใจจะเล่นโรม่าหาเว็บใหม่เล่นนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะใครที่มีเว็บดีๆเว็บไหนๆก็สามารถจะแนะนำบอกต่อผมได้นะครับผมเล่นเว็บไหนดีผมไหนเด็ดผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นแหละครับผมไม่ได้เป็น คือเล่นเว็บไหนดีอะผมก็จะพยายามบอกทุกคนนะฮะว่าเว็บนี้มันแตกผมรู้สึกว่ามันแตกดีนะฮะ <laughs> ผมยังอยู่กับโรม่าเหมือนเดิมนะโอ้วายสวยงาม180 บาทนะโหจังหวะดีหันไปมองพอดีเลยนะฮะไม่งั้นก็อาจจะพูดไม่ทันนะครับเนี่ย800 บาทครับผมได้กับยังไม่พ้นต้นทุนเท่าไหร่นะฮะวันนี้ถือว่าไม่ได้ว่าสวยงามนะสำหรับหน้าลายขออนุญาตปรับไม้ที่2ไปเลยนะครับกับ45 บาทนะครับแล้วก็ได้เวลาของ auto 10 ครั้งต่อเนื่องนะครับผมโล่มาไหมฮะโอ้โหเลี้ยงก็เลี้ยงได้อยู่นะแต่ว่ามีวายอยู่แถวที่5นิดหน่อยผิดตำแหน่งไปนิดนึงอู้ไม่เป็นไรตรงกลางไป225 บาทนะผมกาเลเตอร์ด้านแถวแรกไม่มาเว้ย ก็ตามนั้นเลยฮะ <laughs> ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเกมแนวนี้มันก็จะไม่มีทางที่เราจะได้ตลอดนะมีเสียบ้างนะครับผมได้ตลอดก็ไม่ใช่แล้วอันนั้นก็เป็นการ คุณถ้าเล่นอย่างนั้นจริงๆผมก็ต้องเป็นหุ้นส่วนของเขาแล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมค่อยๆไหลกันไปนะฮะองุ่นด้านบนไม่มาครับน่าเสียดายนะ30 บาทนะครับผมหมูองุ่นสาวคู่ สลับกันไปนิดนึงนะฮะกับแจกันกับองุ่นเมื่อกี้แล้วก็โล่มาโอ้โหโล่แถวที่3ก็ไม่มาเว้ย วันนี้ดวงแปลกๆเหมือนกันนะฮะเนี่ยเว้ย ไม่งั้นนะฮะโล่แถวที่3มานี่เรียกว่าเรียงสวยงามนะขออนุญาตเป็นไม้ที่3ทันทีเลยนะครับผม60 บาทปรับ auto 10 ครั้งครับองุ่นเรียงไหมครับเรียบร้อยครับองุ่นเรียงฮะ แล้วก็ยังไงครับโล่มาไม่มาเว้ยแต่องุ่นผิดตำแหน่งไปอีกแล้วโอ้โหมันเรียงวันนี้รู้สึกจะโดนเรียงแถวบนตลอดเลยนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับโรม่าเกิดอะไรขึ้นกับผมไม่รู้วันนี้ผมอยู่กับเวลาเดิมผมก็ประมาณ 6 โมง 10เท่าไหร่วะ 13 นาทีนะทุกคนนะ6 โมง 13 นาทีนะครับก็ยังเป็นเวลาที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะครับก็ใครที่มีสูตรดีสูตรเด็ดก็สามารถบอกต่อนะที่ช่องคอมเมนต์ได้นะครับผม วันนี้ถ้าผมออกดีๆผมอาจจะมีการแจกเครดิตท้ายคลิปนะสำหรับใครที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจขอบคุณด้วยนะครับผมจะแจกเครดิตสุ่มแจกนะครับประมาณ3ท่านนะฮะ ก็รับเครดิตไปคนละ100 บาทนะครับผม แต่ผมจะเติมเครดิตเข้าไปให้นะฮะโอเคแล้วค่อยไหลโอ้โหดอกนี้สวยจัดครับ210 บาทนะมองไม่ทันด้วยซ้ำว่าอะไรแต่เมื่อกี้นะโอ้โหแถวที่5ไม่มาว่ะไม่งั้นเรียงไม่งั้นแตกสวยนะครับ เอาหมวกราชาโจรสลัดฮะไม่ใช่ <laughs> พลาดไปนั่นนะฮะก็ตอนนี้ได้กำไรมาประมาณ 10-20% แล้วหรือเปล่าใช่ไหมโอเคใช่ครับผม ยังไงต่อครับองุ่นไม่มานะฮะน่าเสียดายแต่ว่าโล่มาแทนนะครับผมแล้วก็โล่แถวที่3ไม่มานะฮะยังเป็น bet ไม้ที่4ทุกคนจัดไปหมุนโตโต้10 เท่าวันนี้ผมเล่นประมาณ 4-5 6 ไม้นะครับแบบที่ผมบอกไปนะเดี๋ยวผมจะเริ่มทวนกลับมาที่ไม้แรกนะฮะขออนุญาตเล่น bet นี้ไปก่อนนะครับอาจจะจบสวยไงคือถ้าเล่น bet ต่ำมากบางทีมันก็ออกไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ยังอยู่ใน สูตรของโรม่าทุนน้อยเหมือนเดิมนะครับตามชื่อคลิปเนี่ยโอ้โหกาเดเตอร์มาเสียดายว่ะนะตัวแถวที่4แถวที่5มันไม่ใช่ไง น่าจะโอ้โหกาเดเตอร์มาอีกแล้วครับผมแต่ผมไม่ได้เข้าสิงโตเลยว่ะช่วงนี้แต่เข้า free spin แทนว่ะ ก็ประหยัด75 บาทไปถึง3ครั้งนะครับก็ประมาณ300 บาทนะทุกคนนะเอ้ยบวกเลขถูกป่ะวะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งเลขนะฮะแต่เก่งดูใจคนนะแหมว่าไปนั่นนะฮะ แจกันแถวที่3ไม่มานะฮะน่าเสียดาย แล้วก็ยังไงครับโอ้โหโล่ก็ไม่มานะครับโอเคโล่เรียงนิดหน่อยนะถือว่านิดหน่อยนะฮะก็ฟันไป375 บาทโชชะไปนะฮะแล้วก็เอาหมุนเรียงนะครับ อ๋อผมเล่นโรม่าอะไรผมนึกถึงไอ้เกมฟันผลไม้ตลอดเลยทุกคนไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เป็นไรคือเหมือนจะเป็นแนวฟันออกมาแต่ PG มันไม่เป็นอย่างนี้ไง ใส่โรม่ามันจะพูดถึงถ้ามีเกมฟันผลไม้ในนี้ผมอาจจะเป็น โนหนึ่งเลยนะนี่ขิงไปก่อนเลยฮะ <laughs> ไปต่อ75 บาทอุ้ยมาเร็วเริ่มมาเร็วทุกคนได้มา1,600เท่าไหร่แล้ววะ1,700แล้วนะเนี่ยบวกเลขกันเนี่ย ผมก็กล่าวว่าจริงๆ8 8 2 16ผมลงต้นทุนไป800ใช่ไหมแต่ผมว่าผมอยากได้ถึง 2,000 บาทจะถึงเปล่าวะ เดี๋ยวไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมจะจบคลิปนะครับผมอาจจะมีแจกเครดิตท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกแล้วใครที่มาคอมเมนต์แจกนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับผมสำหรับเด็กที่ต่ำกว่า18 ปีก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่แนะนำให้เด็กๆเข้ามา ทำไมเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเล่นตามนะฮะดูไว้เป็นกำลังใจผมก็ดีใจนะครับได้เวลาปรับไม้ที่5แล้วนะครับขออนุญาตปรับกลับไปที่ bet เท่าเดิมนะครับเหมือนที่ผมบอกนะผมจะเล่นวนกลับมาไม้แรกนะฮะก็ มันจะเหมือนกับสูตรวนนะสูตรนี้นะ ใครปรับใช้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครไม่รู้จะเล่นสูตรอะไรวันนี้ผมก็มีเว็บของสายเทา .com นะครับผมแปะสูตรเอาไว้ด้านล่างนะสามารถเข้าไปรับชมและติดตามกันได้นะครับผมเห็นว่าเขามีแจกสูตรของสล็อตโรม่า PG อยู่นะครับลองเข้าไปดูกันได้นะฮะวันบางวันผมไม่รู้จะเล่นอะไรผมก็เอาสูตรเข้ามาเล่นนี่แหละโอเค ยังไงเนี่ยโอ้โหหมุนนานเลยฮะทีนี้ <laughs> หายไปเยอะนะเอาหมุนมาอยู่ยังได้อยู่นะครับ กาเลเตอร์ด้านตรงกลางไม่มานะเสียดายนะครับแล้วก็ มีอะไรเป็นอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์อีกไหมมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมเอ่ย auto 10 ครั้งครับ45 บาทไม้ที่2ไม้ไม่ใช่ไม้ที่2ไม้ที่6นะฮะอย่าลืมนะครับผมเล่นสูตรนี้คือสูตรบนของผมนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถไปเล่นตามมาได้นะครับแต่อย่าลืมนะเด็กอายุต่ำกว่า18ไม่อย่าเล่นนะฮะอย่าเล่นตามผมไม่อยากให้พ่อแม่ครับมาด่าผมนะฮะ <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะผมไม่อยากจะเชิญชวนใครเนาะดูก็เป็นวิทยาทานก็พอนะครับผมดูสนุกก็พอนะฮะโอเคไปเล่นกันไปนะครับก็ขออนุญาตดูด auto ก่อนนะฮะอ๋อผมคิดว่ากำไรเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมนะครับว่าผมเล่นต้นทุนแค่800 บาทนะทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้ขออนุญาตจบในเพียงเท่านี้นะครับใครที่มีสูตรดีๆเด็ดๆก็อย่าลืมแปะคอมเมนต์บอกต่อกันได้พูดคุยกันได้ครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ